ขึ้นมาก่อนนะครับงานของเราวันนี้คือทำอะไรอ่ะดูนะครับ ยกตัวอย่างงานของเราวันนี้งั้นครูปิดข้อมูลไปก่อนนะครับ ปิดข้อมูลทั้งหมดก่อน ยกตัวอย่างนะครับวันนี้ครูจะให้นักเรียนลองออกแบบหน้าปกหนังสือ ให้นักเรียนออกแบบหน้าปกหนังสือวิชาดนตรีอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับดนตรีนะครับวิธีการทำงานก็คือวันนี้เราไปเข้าไปที่ Canva ก่อนอันดับแรกนะครับ หนังสือส่วนใหญ่เป็นเป็นแนวอะไรครับ เป็นแนวตั้งนะครับอ่ะวันนี้จะเป็นงานที่เป็นแนวตั้งสมมติครูเลือกงานแนวนี้ก่อน ดูดูที่หน้าจอนะครับ ครูเลือกงานมาแบบนี้ เราจะหางานที่เกี่ยวข้องกับดนตรีดนตรีนะครับครูไปพิมพ์คำว่า template นะฮะไปหางานคำว่า M Music ทีนี้มันก็จะเกิดอะไรมาเพียบเลยสมมติครูใช้นี้ วันนี้ครูไม่ไม่มายในเรื่องของการการทำงานนะทำงานแบบไหนก็ได้ ครูได้งานมาแล้วครับแต่ว่าครูจะเปลี่ยนรูปเป็นรูปของครูแทนอะไรก็ได้ครับอ่ายกตัวอย่างนะครับครูจะเปลี่ยนภาพ เป็นรูปของ รูป รูปใครไม่รู้ รูป คนนี้แล้วกัน หวานใจ ยกตัวอย่างเฉยๆอ่ะสมมติครูได้งานครูแก้งานเรียบร้อยนะครับเป็นงานของเราเองนะไม่ใช่ว่าเอางานของเขามาทั้งดุนเลยนะครับแก้ไขด้วยเสร็จปุ๊บวันนี้ให้นักเรียนดาวน์โหลดงานครับกดแชร์ แล้วกดดาวน์โหลดงานของเราวันนี้จะเป็น เจ พี จี กับ พี เอ็น จี นะครับเห็นไหม ดาวน์โหลดเลยครับ กดเข้าไปดาวน์โหลด อันนี้ขั้นตอนแรกนะครับเสร็จแล้วงานของเราก็อยู่ในเครื่องแล้วนะครับเราได้งานของเรามานะ ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอยนะครับอ่ะวันนี้คุณได้งานมาแล้วหนึ่งงาน วันนี้คุณจะเอางานของเราเนี่ยไปใส่ใน Google Drive Google Drive คืออะไรครับ Google Drive คือเป็น เว็บไซต์อันหนึ่งที่มันอยู่ติดกับ Gmail ของเราอ่ะเช่นคุณเข้า Google นะครับ Google ของนักเรียนเนี่ยหน้าของ Google นักเรียนก่อนจะเข้าได้เนี่ยมันต้องผ่าน Gmail ของนักเรียนใช่ไหมครับใช่ไหมครับอ่าคราวนี้ สังเกตนะครับมีรูปของนักเรียนอยู่ตรงนี้ทุกคน คุณลองกดตรงนี้ครับ นี่ครับไดอยู่ตรงนี้เอง ถ้าเป็นในโทรศัพท์ของนักเรียนไดจะเป็นตัวนี้ครับ ตัวสามเหลี่ยม เห็นไหมครับเป็นตัวสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับเราจะเอางานลงใน Google Drive นะวิธีการทำงานทำงานแบบไหนเดี๋ยวเพิ่งทำงานนะแป๊บนึงนะครับ เมื่อเราสร้างงานเราได้งานมาเรียบร้อยขั้นตอนแรกครูไม่ค่อยหมายเท่าไหร่ทำแบบไหนก็ได้ขั้นที่สองนี่สำคัญครับไปที่ Google Drive ของนักเรียน เสร็จแล้ว มันจะมีตัวบวก อ่าแป๊บนึงครูเข้าใหม่แล้วกันนะอ่ะนักเรียนเข้า Google Drive ของนักเรียนแล้วนักเรียนก็ เขาเรียกว่าไปเพิ่ม นะครับไปเพิ่มงานของนักเรียนโดยกดตัวบวกตรงนี้ของนักเรียนจะอยู่ด้านล่าง นะกดบวกไปไปหางานของเราเมื่อกี้ที่เราทำมาเมื่อกี้อยู่ไหนอ่ะหาอยู่นี่ครับ ครูแทนที่ไฟล์เมื่อกี้นี้อ่ะ แล้วหนึ่งรอสักครู่มันอัพโหลดอยู่ อ่ะงานคุณครูมาแล้วครับ เรียบร้อยครับตอนนี้งานของเราลงอยู่ใน Google Drive แล้วนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ เสร็จแล้วทำไงต่อไปที่งานของเราเมื่อกี้ที่เราเอาลงใน Google Drive อ่ะ ลองแตะหนึ่งทีถ้านักเรียนไปแตะจุดสามจุดนะครับจุดสามจุดนักเรียนไปคำว่ารับลิงก์ รับลิงก์นะฮะตั้งใจดูนะรับลิงก์ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับนักเรียนให้ ทุกคนที่มีลิงก์ ถ้านักเรียนทางนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ยลูกกุญแจนะครับ ทุกคนไม่สามารถดูงานได้กดตรงนี้ครับ ไปทุกคนที่มีลิงก์เรียบร้อย เสร็จแล้วนะไปกดคัดลอกลิงก์ครับ กดคัดลอกลิงก์ครับกดหนึ่งทีครับกดเลยนะ กดเสร็จปุ๊บก็เสร็จสิ้นเข้า Google ใหม่ครับคราวนี้เราจะทำงานใน Google Form เข้า Google ครับ แล้วพิมพ์คำว่า qr code เอา Monkey แล้วกันนะตัวแรกนะครับ qr code Monkey คลิกเข้าไปครับ ตัวแรกเลย คลิกเข้าไปหนึ่งทีครับจะเจอหน้านี้ นะฮะ Enter Content ครับตรงนี้ครับ your ยู อาร์ แอล ลบของเก่าทิ้งก่อนแล้วเราก็เมื่อกี้เราคัดลอกลิงก์มาแล้วใช่ไหมครับวางครับ ยังไม่เสร็จนะฮะตรงนี้ครับ add logo image ใส่รูปตัวเองเข้าไปด้วยครูคลิกเข้าไปหนึ่งทีครับ เนี่ยเขาบอกให้เราอัปโหลด image กดหนึ่งทีครับไปหารูปของเราครับหารูปของเราอ่า หารูปของพวกเอานี้ สักพักมันก็จะประมวลผลได้แล้วนะครับไปตรงนี้ครับ create qr code กดหนึ่งทีครับ สักพักหนึ่งสองสามมาแล้วครับครูลอง เมื่อกี้ อ่ะเรียบร้อยนะคุณครูจะลองส่อง qr code ส่องปุ๊บก็จะเป็นงานของคุณครูที่มีรูปครูทรายอยู่ใช่ไหมอ่ะลองดูครับ คุณยายไปส่องที่นู่นสิ อ่ะลองไปส่องที่นู่นเลย อ่ะลองเพื่อนส่องนะครับส่องปุ๊บเห็นยังกดครับมีงานขึ้นไหม ให้เพื่อนดูครับ อ่ะขอลายนิ้วมือครู กดเข้าไปก็ เห็นไหมครับก็จะเจองานของครูเมื่อกี้ที่ทำเห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม เสร็จปุ๊บนักเรียนทำอะไรครับดาวน์โหลด พี เอ็น จี ครับตัวนี้แล้วก็ส่งมามันจะรอสักครู่จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้รอสักครู่ถ้าใครใช้ iPhone มันจะไปเก็บในไฟล์ นะครับเนี่ยเราสักครู่ your qr code แป๊บนึงดาวน์โหลดมาแล้วครับ อ่ะคุณครูลองส่งอีกทีนะ นะคุณครูจะลองส่องอีกทีนะครับ ส่องไปอึ๊บ เปิดครับ เห็นไหมครับเจองานครูแล้ว เรียบร้อยนะโอเคนะ งานของเราวันนี้คือหนึ่งออกแบบงานอันนี้คุณครูไม่เก็ตไม่มานะครับเรื่องของการออกแบบงานนะเมื่อออกแบบงานมาแล้วเก็บงานไว้ในเครื่องใช่ไหมขั้นตอนที่สองครับคือไป Google Drive ของนักเรียนเก็บงานของนักเรียนใส่ใน Google Drive นะครับเสร็จแล้ว อันนี้สำคัญนะครับเก็บงานเสร็จแล้วอย่าลืมอย่าลืมจุดสามจุดมันจะมีคำว่า รับลิงก์รับลิงก์นะรับลิงก์นะกดรับลิงก์ปุ๊บตรงนี้ครับแก้ก่อนให้เป็นทุกคนที่มีลิงก์ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์เสร็จก็ปิดได้เลยแล้วก็ไปเข้า qr code Monkey แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยไป